สวัสดีค่ะ aom ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ Mid Year Freak Out Book Tag ค่ะสำหรับแท็กนี้นะคะ ก็จะเป็นอัปเดตในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ ว่ามีเล่มไหนที่เราชอบประทับใจ แล้วก็มีเล่มไหนที่เรารู้สึกว่าอ่านแล้วผิดหวังหรือว่าอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะคะคำถามเหล่านี้เนี่ยคุณปลานะคะ ก็เป็นคนแท็กเรามาใน Instagram นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ทั้ง Instagram แล้วก็ช่อง YouTube ของคุณปลาเอาไว้ให้นะคะ คำถามต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วoriginal เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าคุณปลาเนี่ยก็ได้แปลเอาไว้ให้แล้ว แล้วก็เลือกมาบางคำถามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตามที่คุณปลาได้ list เอาไว้ให้เลยค่ะ มีทั้งหมด 9 คำถามด้วยกันค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ ถามว่าครึ่งปีมานี้อ่านหนังสือไปแล้วทั้งหมดกี่เล่มสำหรับเรานะคะ ตั้งแต่มกราจนถึงช่วงนี้เลยค่ะถึงตอนนี้เลยตั้งแต่ในช่วงที่ทำแท็กอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยเราอ่านหนังสือไปทั้งหมด 17 เล่มค่ะ ซึ่งสำหรับเราอะก็ถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั่วๆไปแล้วอาจจะถือว่าไม่เยอะไม่น้อย แต่สำหรับเราอะถือว่าค่อนข้างเยอะ คิดว่าในช่วงประมาณแบบเมษาพฤษภาอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงที่ work from home เป็นช่วงที่แบบไม่มีอะไรทำจริงๆ ช่วงนั้นเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่อ่านหนังสือมาราธอนด้วย ก็เลยยิ่งอ่านเยอะเข้าไปใหญ่ค่ะคำถามที่2นะคะก็คือหนังสือที่ดีที่สุดนะคะของปี 2020 ค่ะ อันนี้เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังสือที่อ่านในปีนี้แล้วก็เป็นหนังสือที่เราคิดว่าดีที่สุดของปีนะคะสำหรับเรานะส่วนตัวเนี่ยก็ต้องยกให้เรื่อง The Inexplicable Logic of My Life นะคะ เขียนโดย Benjamin Alire Sáenz นะคะ เล่มนี้เนี่ยเราก็เคยมีแบบ review แบบเดี่ยวๆ แล้วก็พูดถึงไปในหลายวิดีโอแล้วนะคะ ในแง่ขององค์ประกอบเล่มนี้อาจจะไม่ใช่เล่มที่ดีที่สุด อาจจะไม่ได้มีพล็อตที่เลิศหรูที่สุด ไม่ได้มีตัวละครที่แบบ Amazing ที่สุดอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านมันตรงกับ เขาเรียกว่าอะไรดีคะแบบตรงใจพอดีอะไรเงี้ยอ่านแล้วเลยรู้สึกว่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยมันกระทบใจเราค่อนข้างมากนะคะแล้วก็อ่านแล้วเสียน้ำตาไปค่อนข้างเยอะก็เลยถือว่าเป็นหนังสือที่ทำให้เราประทับใจมากที่สุดค่ะแล้วก็เลยถือว่าเป็นหนังสือที่ได้เรทเยอะสุดและนั่นหมายความว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2020 สำหรับเราด้วยค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะ หนังสือที่ออกใหม่ในช่วงที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้อ่านและก็ตื่นเต้นที่จะได้อ่านมากๆสำหรับเล่มนี้นะคะ เราเพิ่งเห็นเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ชื่อเรื่องว่าร้านขนมแห่งความลับค่ะ เป็นหนังสือจากฝั่งญี่ปุ่นเขียนโดยซากากิซึคาสะค่ะ เล่มนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าเล็งเอาไว้ นานพอสมควรแล้วตั้งแต่ช่วงที่แบบว่าเปิดให้ pre-order นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ pre-order เสียดายมากๆเหมือนกัน เพราะว่ามีของแถมที่น่ารักมากด้วย เล่มนี้เนี่ยก็ชื่อเรารู้สึกว่าชื่อหนังสือก็ดึงดูดแล้ว แล้วปกก็น่ารักแล้วก็สวยมากๆนะคะ ส่วนตัวเราบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเป็นแฟนของหนังสือที่พูดถึงอาหารพูดถึงขนมอะไรเงี้ยเนาะเล่มนี้เนี่ยมีอยู่ในชื่อเรื่องเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับร้านขนม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังรู้สึกว่าคำว่าความลับอะไรเงี้ยค่ะมันให้ feel แบบว่าดูลึกลับด้วยอะไรส่วนตัวเรานะคะยังไม่ได้อ่านหลังปกว่าข้างหลังปกเนี่ยเขียนไว้ว่ายังไงมีคำโปรยแบบไหนหรือว่าเรื่องย่อจริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับอะไร แต่เห็นแค่ชื่อเรื่องเห็นแค่ตัวปกหน้าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าดึงดูดใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้อ่านมากๆแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่า ก็คิดว่าน่าจะซื้อเร็วๆนี้แหละ ขอให้เคลียร์กองหนังสือดองที่ดองเอาไว้ ให้มันลดลงไปสักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อเล่มนี้มาอ่านค่ะคำถามข้อถัดไปนะคะ ถามว่าหนังสือที่จะออกใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังที่อยากอ่านมากที่สุด อันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าแบบเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตามเทรนด์หนังสือที่ออกในแต่ละปีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของต่างประเทศ หรือว่าเทรนด์ในประเทศ thai เอง เรารู้สึกว่าแบบเราค่อนข้างเฉยๆอะไรเงี้ยน้อยมากนะคะ ที่เราจะแบบโอ๊ยเฝ้ารอให้หนังสือเล่มนี้ออกอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะไปรู้แบบใกล้ๆวันหนังสือออกแล้วแบบใน Instagram มีการโปรโมทหรือว่าใน Facebook มีการแบบว่าขึ้น ad โฆษณาอะไรเงี้ยเราถึงจะเห็นแล้วค่อยแบบน่าสนใจดีแล้วค่อยรอติดตามอะไรเงี้ยมากกว่า ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงระยะเวลาแบบแค่แบบ2สัปดาห์ก่อนหนังสือออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบตอนนี้นะรู้สึกว่าแบบไม่ได้มีหนังสือที่แบบเฝ้ารออยากอ่านอดใจไม่ไหวอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ ตอบง่ายๆสั้นๆเลยว่าแบบไม่ได้มีเป็นพิเศษค่ะ คำถามข้อถัดไปนะคะ หนังสือที่อ่านแล้วผิดหวังมากที่สุด อันนี้เนี่ยก็น่าจะต้องยกให้ Homo Deus A Brief History of Tomorrow นะคะ หรือว่า Homo Deus ประวัติย่อของวันพรุ่งนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ชื่อในภาษา thai อันนี้นะคะเราก็ได้อธิบายเหตุผลไปพอสมควรแล้วในวิดีโอประมาณแบบวิดีโอก่อนหน้านี้ประมาณ2วิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าก็จะขอยกมาสรุปสั้นๆง่ายๆตรงนี้ละกันว่าทำไมเราถึงผิดหวังหนังสือเล่มนี้มากที่สุด เราคิดว่าส่วนตัวแล้ว เรามีความคาดหวังต่อหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างสูง สูงกว่าปกติสูงมากกว่าหนังสือเล่มอื่นๆ แล้วก็มันเป็นหนังสือที่แบบตรงตามธีมที่เราคิดจะอ่านในปีนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยคาดหวังมากไปอีก แล้วก็มีหลายคนมี feedback ที่ดีมากกับหนังสือเล่มนี้ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะสนุกกับการอ่านแน่ๆเลย หรือถึงแม้เราจะไม่สนุกเราต้องได้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายจากหนังสือเล่มนี้แน่ๆเลย แต่สุดท้ายแล้วเรากลับรู้สึกว่า ไอเดียต่างๆที่มันปรากฏในหนังสือเล่มนี้เป็นไอเดียที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอย่างที่คาดเอาไว้ ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากมายนะคะ ก็ถ้าจะต้องเลือกสักเล่มหนึ่งในครึ่งปีแรกที่แบบว่าอ่านแล้วผิดหวังก็น่าจะเป็นเล่มนี้ค่ะ คำถามถัดไปนะคะ ถามว่าหนังสือที่สร้างความประหลาดใจมากที่สุดเล่มไหน อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าประหลาดใจจริงๆไม่คิดว่าจะชอบนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหนังสือคลาสสิกแล้วก็คิดมาตลอดว่ามันอ่านยากต้องอ่านไม่รู้เรื่องแน่เลยนะคะ เล่มนี้คือ Pride and Prejudice นะคะ เขียนโดยเจน ออสเตนค่ะ อย่างที่บอกนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือคลาสสิกเขียนมานานหลายร้อยปีแล้วอะไรเงี้ย ตัวภาษาก็ยาก เราเลือกอ่านเป็น ภาษาแบบ original คือภาษาอังกฤษนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีปัญหากับการอ่านแน่ๆเลย มันจะต้องน่าเบื่อแน่เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเป็นหนังสือเล่ม แรกที่เราหยิบมาอ่านที่อยู่ในหมวดคลาสสิกสำหรับปีนี้นะคะคลาสสิกแบบคลาสสิกจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พออ่านแล้วเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอะเราชอบตัวละครเราชอบการผูกเรื่องแล้วเราก็ชอบภาษาภาษามันอ่านยากก็จริงแต่ว่ามันก็มีเสน่ห์บางอย่างในเนื้อเรื่องในตัวของภาษาเองที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากตามเรื่องไปเรื่อยๆเราอยากจะอ่านแบบสไตล์การเขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆช่วงแรกอาจจะมีแบบติดขัดอยู่บ้างแต่พอหลังๆนะคะอ่านไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันสนุกเลยแล้วก็พออ่านจบก็ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองว่าเฮ้ยในที่สุดเราก็อ่านหนังสือคลาสสิกได้จบอะไรเงี้ยค่ะเราก็อ่านรู้เรื่องด้วยแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอย่างเดียวนะแต่ว่าสนุกไปกับเรื่องได้ด้วยค่ะอันนี้เล่มนี้ก็เลยเป็นเล่มที่ทำให้ประหลาดใจในแง่ว่าแบบประหลาดใจที่เฮ้ออ่านจนจบอ่านแล้วก็สนุกแล้วก็อ่านแล้วก็อ่านรู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ถัดไปนะคะเป็นเรื่องของนักเขียนกันบ้างค่ะอันนี้ถามว่านักเขียนคนไหนที่เราเพิ่งอ่านหนังสือของเขาเป็นครั้งแรกในปีนี้แล้วก็ชอบงานเขียนของเขามากๆนะคะคำตอบสำหรับข้อนี้นะคะก็คือเจนออสเตนค่ะตัวของเจนออสเตนเนี่ยเป็นคนที่เราไม่คิดว่าเราจะหยิบหนังสือของเขามาอ่านปีนี้นะเป็นปีแรกเลยนะคะที่เราตั้งใจอยากจะลองอ่านงานของเขาดูแล้วพออ่านจบก็ต่อเนื่องจากข้อที่แล้วเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนหนังสือ Pride and Prejudice นะคะที่เราตอบไปข้อเมื่อกี้คืออ่านจบแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย สไตล์การเขียนของเขามัน เฮ้ยมันน่าติดตามอะภาษาที่เขาใช้มันแบบน่าสนใจมีเสน่ห์แล้วก็สนุกนะคะทำให้คนที่ ไม่ได้ถนัดคลาสสิกมากอย่างเราแล้วก็เป็นมือใหม่หัดอ่านมากๆเนี่ยยังสนุกไปกับเรื่องได้ถึงแม้ว่าการใช้ภาษาโครงสร้างประโยคในของภาษาเนี่ยมันจะค่อนข้างยากต่อการทำความเข้าใจก็ตามเราอ่านไปแค่2เล่มคือ Pride and Prejudice เล่มนี้นะคะแล้วก็อีกเล่มที่อ่านจบไปคือ Lady Susan นะคะ อันนี้เนี่ยเราอ่านเป็นฉบับภาษา thai นะคะก็แอบเสียดายนิดนึงคิดว่าถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษน่าจะชอบมากกว่านี้นะคะเพราะว่าจริงๆสิ่งที่ทำให้เราชอบเจนออสเตนอ่ะก็เป็นเพราะสไตล์การเขียนของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยถ้าเกิดอ่านภาษาอังกฤษอาจจะชอบมากกว่านี้นิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบนะในแง่ของอะไรหลายๆอย่างนะคะเราก็ยังรู้สึกว่าเราชอบ Pride and Prejudice มากอยู่ดีค่ะก็เราตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะยังคงหางานเล่มอื่นๆของเจนออสเตนนะคะมาอ่านอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถ้าอ่านครบจบแล้วยังไงเนี่ยอาจจะมาทำเป็นวิดีโอ review แบบรวดเดียวให้ทุกคนได้ชมกันอีกทีหนึ่งค่ะ ถัดไปนะคะเป็นคำถามเกี่ยวกับหนังสือที่อ่านแล้วร้องไห้หนักมากในปีนี้นะคะก็ คิดว่าทุกคนน่าจะเดาได้เนาะเพราะว่าพูดเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็พูดไปในหลายวิดีโอแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ <laughs> ที่เพิ่งตอบไปเมื่อกี้เลยก็คือ The Inexplicable Logic of My Life นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าแบบเราหยิบหนังสือเล่มนี้มาในช่วงที่มันพอเหมาะพอเจาะมากๆนะคะ message ในหนังสือที่เขาพยายามจะสื่อมันเป็น message ที่เรากำลังอยากได้ยินอยู่พอดีกำลังอยากได้อ่านอยู่พอดีนะคะหนังสือเล่มนี้พออ่านจบแล้วก็เลยทำให้เราร้องไห้หนักมากนอกจากนี้นะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ยังเน้นในเรื่องของมิตรภาพครอบครัวความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ช่วงนี้เราค่อนข้างอินแล้วก็เซนซิทีฟเป็นพิเศษนะคะอ่านเล่มนี้จบปุ๊บก็เลยแบบร้องไห้หนักมากๆจริงๆมันไม่ใช่หนังสือแบบ เศร้าหรือว่าอะไรขนาดนั้นเลยนะ แต่ว่ามันเป็นหนังสือแนวแบบกินใจอะไรเงี้ยประมาณนี้มากกว่าค่ะ ก็เนี่ยค่ะเล่มนี้ที่ทำให้ร้องหนักมากแบบสูดน้ำมูกแบบฟืดฟัดเลยอะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะ หนังสือเล่มที่สวยที่สุดที่ซื้อในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานี้ค่ะ ก็ อันนี้จริงๆก็แอบเลือกยากนิดนึงเพราะว่า มันมีช่วงที่เราแบบว่าบ้าซื้อหนังสือปกสวยอยู่พักหนึ่งนะคะ <laughs> ทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปกันไปแล้ว ก็ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี แต่สุดท้ายตัดสินใจเลือกเล่มนี้มาค่ะ อันนี้คือ The Secret Garden นะคะ อันนี้เนี่ยเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ไม่รู้สิบอกไม่ถูกอะคือเรารู้สึกว่าเห็นปกปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบมันน่าสะสมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเขาทำออกมาแบบดูดีน่าเก็บ <laughs> แล้วก็ถึงแม้ว่ากระดาษข้างในนะคะ อาจจะไม่ใช่กระดาษแบบที่เราชอบสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าแบบปกเล่มนี้เนี่ยเห็นแล้วมันรู้สึกแบบ มันสวยอะมันบอกไม่ถูกมันนึกถึงแบบหนังสือเด็กอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น ปกที่รู้สึกว่าอยากจะเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ย เราชอบที่แบบมันเป็นตัวหนังสือสีทองอะไรเงี้ย แล้วก็แบบตัวหนังสือน่ารักด้วย แล้วก็แบบภาพตรงนี้ก็น่ารักด้วย แล้วมันก็เป็นปกแข็งด้วยค่ะ มันอาจจะแบบบอบบางมากกว่าปกแข็งทั่วไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่า แล้วมันก็ เห็นแล้วแบบมันอยากจะหยิบมาอ่านนะคะ ก็คอลเลกชันนี้เราก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าก็คิดจะสะสมไปอยู่เรื่อยๆค่ะ ค่ะทั้งหมดก็เป็นคำถาม 9 ข้อนะคะ จาก Mid Year Freak Out Book Tag นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของคุณปลา ซึ่งเป็นคน แท็กเรามานะคะใน Instagram เอาไว้ให้ทั้ง Instagram คุณปลาด้วย แล้วก็ช่องของคุณปลาใน YouTube นะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะสำหรับ list คำถามนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ใน description box ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากตอบอะไรยังไง ก็สามารถตอบได้ในคอมเมนต์ด้านล่างของเราได้เลยนะคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ย อ่านอะไรยังไงมีอัปเดตอะไรบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกหลังจากที่แบบผ่านไป 6 เดือน ประสบการณ์การอ่านในปีนี้เป็นยังไงนะคะ มีเล่มที่ชอบ มีเล่มที่ไม่ชอบผิดหวังร้องไห้อะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะคะเราอาจจะไม่ได้แท็กใครต่อเป็นพิเศษนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านมาเห็นแท็กนี้แล้วอยากจะทำนะคะ ก็คิดซะว่าเราแท็กทุกคนเลยนะคะ ก็สามารถเอาไปทำได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องตอบในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เอาไปทำใน IG ของตัวเอง หรือว่าอาจจะเอาไปทำในช่อง YouTube ของตัวเองด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดอยากจะแชร์อะไรยังไงก็ทิ้งลิงก์ account ของตัวเองนะคะ เอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะตามไปดูค่ะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ